คือ
สัมภาษณ์เลยไหมคุณชายจะรีบไปไหมโอเคคุณชายเข้ามาเลยนะถ้าอย่างนั้น
ได้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร อันนี้คือเรื่องคือว่าเราพยายามจะให้เขาเห็นแหละ แล้วก็สมาคมวายเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Pride Month เข้ามาร่วมด้วยมา 2 ปี 3 ปีแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญเนี่ยคือการบริหารจัดการภายในด้วยที่พองานมันใหญ่ขึ้นงาน Pride Month เป็นงานที่ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะทุกๆปีจะเห็นว่าคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สิ่งสำคัญผมใช้คำว่าสิ่งสำคัญคือการที่ทุกๆคนนะครับ จะเข้าใจเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดของงาน Pride Month คือการที่เราสนับสนุนความเท่าเทียมกันนะในเรื่องเพศสภาพเลยในเรื่องความเท่าเทียมกันในสิทธิของมนุษย์การเป็นมนุษย์นะครับ ดังนั้นบางครั้งเนี่ย หลาย ๆ คนเข้ามาทำงานนะครับเราอาจจะลืมตัว AR เอยอะไรเอยถ้ามาอาจจะไม่ได้เข้าใจจุดประสงค์ดีเท่าที่ควรเราก็จะต้องมีการกำชับนะฮะก็เขียนไว้เลยว่ามาปรับทัศนคติกันดีกว่า เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะครับ ก็เมื่อวานนี้เองนะครับ ก็ได้นั่งคุยแล้วกับค่ายนะทางเจ้าของค่ายเองก็สนิทกันอยู่แล้วก็พี่ผมขอโทษผมไม่ต้องขอโทษไม่ได้มีปัญหา เราไม่ได้มีปัญหากันแต่เราต้องการที่จะให้มีความเข้าใจก็พาน้องๆที่อยู่ในเหตุการณ์ต่างๆ ที่มีการคือเขาเข้าใจว่า ตรงนี้เป็นพื้นที่ของนักแสดงกลุ่มดีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอะไรเท่านั้นซึ่งมันเป็นความเข้าใจผิดกันเยอะมากๆก็มีการขอโทษขอโพยกันนะครับ แล้วก็มีการปรับความกรอบความคิด แล้วก็วิธีการทำงานในต่อไปเนี่ยทางสมาคมเนี่ยตัว TBLC สมาคมสนับสนุนวายไทยเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการทำงานที่ชัดเจนแล้วก็ช่วยให้การสื่อสารเนี่ยเข้าถึงทุกๆคนที่ต้องทำงานทั้ง on ground ทั้งในการทำงานมากที่ขึ้นเพราะว่าทุกๆคนไปอ่ะเพื่อที่จะสนับสนุนอยู่แล้ว ทุกๆคนไปฟรีกันนะครับ ทุกๆงานนี้คือทุกคนไปเพื่อเป้าหมายที่ดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าทุกๆคนที่ทำงานก็จะได้เข้าใจตรงกันนะครับได้เคลียร์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ก็เลยบอกว่าก็ขอสงวนนามไว้ตอนแรกกะว่าจะแบบ
ทุกคนอยากรู้อันนี้คือทุกคนอยากรู้ว่าคือค่ายไหนใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่แต่ ครับผมเป็นค่ายพรรคพวกกันครับเพื่อนๆกันจริงๆแล้วเป็นเพื่อนกันครับก็เป็นเพื่อนกันทุกๆจริงๆแล้วทุกๆค่าย ทุกๆค่ายวายในประเทศไทยรู้จักกันอยู่แล้วครับผมแต่
ก็ได้ถามเขาไหมครับว่าทำไมเขาถึงมีความคิดกรอบความคิดที่แบบไม่เหมือนกับ
ทางค่ายไม่ได้มีกรอบความคิดนะครับ นักแสดงก็ไม่ได้มีกรอบความคิดนั้นครับมีแค่เฉพาะตัวบุคคลที่ณเวลานั้นนะฮะแล้วก็
อืม
เลยได้พูดคุยกันครับผมก็ สร้างปรับก็เรียกว่าปรับความเข้าใจกัน
เขาว่าไงบ้างฮะตอนที่ได้นั่งคุยปรับความเข้าใจกัน
ว่าไงเหรอฮะบอกว่าเขาคิดว่าเขาไม่ได้คิดแบบนั้น
อ่า
ครับเขาไม่ได้คิดแบบนั้นเขาคิดว่าสถานการณ์เฉพาะหน้าที่เขาจะต้องทำงาน
อืม
ซึ่งสถานการณ์เฉพาะหน้าอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันครับ
อืม คุณชายก็ไม่มีอะไรติดใจกับเหตุการณ์
ผมเป็นคนคุยง่ายครับ ผมชัดเจนครับผมแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนการพิมพ์ของผมผมเขียนว่าเวลาผมโพสอะไรก็ตามแต่ ผมโพสชัดเจนทุกๆโพสต์นะครับใครตามผมจะค้นพบว่าเวลาผมเขียนอะไรที่จริงจังอ่ะผมจะถึงแม้จะมีอารมณ์ร่วมเล็กน้อย แต่ผมเขียนชัดเจนและเคลียร์ว่าเป้าทำไมถึงคิดเช่นนั้นทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้นนะครับ อันนี้ก็เขียนชัดเจนว่าอยาก ให้งานนี้เพราะเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการช่วยเหลือในงาน Pride สนับสนุนงาน Pride บางกอกไพรด์มาตลอดนะครับแล้วก็ผมเองเป็นผู้จัดการนักแสดง ผมมีนักแสดงที่เป็น transgender อยู่ 2 คนนะฮะก็สนับสนุนมาตั้งแต่ต้นผลักดันกัน เพราะฉะนั้นเราก็สนับสนุน เรื่องเพศสภาพ เรื่องความเท่าเทียมทางเพศสภาพมาตลอดครับก็ไม่ได้เป็นแค่เฉพาะผมก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะ boy love หรือ girl love จริงๆแล้วมันมี LGBTQ จริง ๆ ที่ยังต้องทำงานกันอีกมากมายนะครับในเรื่องของการกีดกันการ casting การไม่เข้าใจว่าเราจะเขียนบทอย่างไรให้มีความเป็นยูนิเซ็กซ์มากขึ้น มีเพศสภาพที่ transgender สามารถเล่นได้นะ คนที่มีแบบเป็นคนข้ามเพศอะไรที่สามารถเล่นได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็พยายามเรียกร้องในส่วนของเราในฐานะของการเป็น talent manager ครับผม ครับ ก็ตามนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่าน